สวัสดีนะคะแฟนๆโตแหลนี่โตแหลมึงยังเสือกสมองหมาปัญญาควายโตแหลนี่โตแหลมึงนึกเหรอว่าคนอย่างกูอ่ะจะกลับไปรายงานไอ้เหี้ยถอกกระดอรอไปเถอะไอ้ควาย แม่ง
ขนตาล่างมาจากไหนอะ <laughs> คิ้วคิ้วไม่มั้งไม่ไหนเนี่ยคือสายใช่ แล้วใครจะมาช่วยโรสเนี่ย
ผมช่วยเองครับ
ใครอะ
ไบรอันตัน Makeup Artist ครับ 1. ขนตาพร้อมหรือยังครับ
พร้อม
เอาออกเลยนะ 1ทำใจดีๆนะครับ 2 3
มึงบอกกูดีๆก็ได้ทำไมต้องออกอย่างนี้
เอาออกเองเลยเหรอ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ
พร้อม
เราจะลบคิ้วกับลบตาออก
เดี๋ยว ยังไง
คิ้วกับตาแบบนี้ไม่ควรครับในการแต่งหน้า
มันเรื่องของกู
พร้อมยังครับคุณโรซี่
พร้อม
1 2 3
โห
โดยในส่วนของคิ้วนะครับ ผมจะใช้ดินสอนะครับร่างโครงคิ้วก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้คุณโรสชอบแต่งตาแบบ smoky eye ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าเขียนเข้มข้างล่างแล้วก็ข้างบน แล้วก็ขนตาปลอมข้างบนนะครับ ไม่ควรเอามาติดข้างล่างด้วย แค่นี้ก็พอครับสำหรับชีวิตประจำวันพอแล้วนะครับ
แค่นี้
ก็ปัดแก้มทาลิปสติกปกติเลย โอเค แล้วตอนนี้นะครับ คุณโรสก็ได้เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วครับ จากสาวที่ดูดุนะครับ
ไฮ
กลายเป็นสาวที่ดูหวานขึ้นมานะครับ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝาก follow Instagram นะครับ กดไลค์ Fanpage แล้วก็ follow YouTube แล้วก็ Social Cam กันด้วยนะครับ จะได้ติดตามผลงาน
ไบรอันตันเขาเก่งจริงๆโรสยอมรับ
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับคุณโรซี่ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ
บาย และอย่าลืมติดตามโรสนะคะ
ตอแหล